แจ๊ส จี อี ครับ ล้อสิบห้า ท่อโล่งๆนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ คันนี้เข้ามาจาก remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ ก็คันนี้หัวฉีดเดิมนะฮะ ท่อโล่งมา แล้วเป็นงานแก้ remap จากที่อื่น ด้วยนะฮะ ของเดิม เหมือนจะจูน อี แปดห้า มาแต่ก็นะ ไม่พูดถึงดีกว่า นะฮะ อันนี้ก็ทำไฟล์ใหม่หมดเลยนะครับ ทำเป็นกับ เป็นไฟล์เดิมแล้วก็จูนใหม่หมดเลย นะฮะ แล้วจูนแล้วไม่ต้องเอาไฟล์มานะฮะ ผม มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ น้ำมัน E สิบหัวฉีดเดิมล้อสิบห้าท่อโล่งๆ ท่อโล่งๆคือ ไม่มี cat นะครับไป โอ้ย จะร้อยแล้ว ร้อยยี่แล้ว จะร้อยสามแล้ว โคตรวิ่ง เอาละ ขามาขากลับคนละทรงแน่นอนฮะ วันนี้อากาศมันร้อนจริง อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ แจ๊ส จี อี นะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ <coughs> คันนี้ท่อโล่งๆเลยนะครับ ก็ลองดูครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็มีจูนนะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่เปลี่ยนชนิดน้ำมัน สลับเกียร์ หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ ฟรีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตาม ได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ ทั้ง สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้หมดแล้ว ก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค เฮ้ย อะไรอะ อยู่ดีก็หักออกมา โอ้ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Honda Jazz GE นะฮะ remap น้ำมัน e ยี่สิบ นะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ แตกต่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ